ไข่กับการเสริมจมูกหลังเสริมจมูกไปห้ามกินไข่ไข่เนี่ยมันไม่ได้ทำให้เกิดคีลอยด์มากกว่าปกติไม่ได้ทำให้แผลนูนมากกว่าปกติมันไม่ได้ทำให้แผลช้าหรือเป็นของแสลงที่กระทบกับจมูกอย่างที่หลายๆคนเข้าใจผิดกัน สวัสดีครับผมหมอเอสนะครับจาก อี เอส เอส Clinic นะครับวันนี้ผมมาเล่าเรื่องไข่กับการเสริมจมูกมีเคสหลายเคสมากมักมักจะมีความผมไม่รู้มันเกิดมาจากตรงไหนแล้วกันนะแต่มักจะมีความเข้าใจผิดเรื่องไข่มากว่าแบบเฮ้ยหลังเสริมจมูกไปห้ามกินไข่เพราะกินไข่ไปเนี่ยอาจจะเป็นของแสลงอาจจะทำให้แผลติดเชื้ออาจจะทำให้แผลแบบมีคีลอยด์อะไรเงี้ยนะซึ่งทางหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยผมบอกเลยเลยว่าถ้าเรากินไข่แบบอย่างปกตินะมากกว่าปกตินิดหน่อยก็ได้อะสมมติกินวันละสามฟองเลยผมอ่าน paper มาแล้วสรุปเลยคือไข่เนี่ยมันไม่ได้ทำให้เกิดคีลอยด์มากกว่าปกติไม่ได้ทำให้แผลนูนมากกว่าปกติมันไม่ได้ทำให้แผลช้าหรือเป็นของแสลงที่กระทบกับจมูกอย่างที่หลายๆคนเข้าใจผิดกันซึ่งสิ่งนี้ย้ำเลยว่าเรากินไข่ได้ได้ได้ปกติเลยนะเพราะว่าไข่มันจะมีข้อดีไข่มันเป็นโปรตีนนะครับซึ่งตรงนี้มันจะช่วยทำให้แผลหายไวแผลฟื้นฟูไวสภาพแผลออกมาดีซะด้วยซ้ำตรงนี้จบเรื่องไข่กันไปกินได้นะสบายใจได้เลยกินได้กินได้แน่นอนฟันธงนะครับและอะไรล่ะที่เราห้ามกินหรือว่าไม่ควรกินหลังจากเสริมจมูกผมให้อย่างนี้ดีกว่าว่าส่วนตัวผมก็จะพูดเป็นคำคล้องๆนะครับเหล้าเบียร์บุหรี่ของหมักดองของเผ็ดร้อนอันเนี้ยไม่ควรกินนะจริงๆเหล้าเบียร์บุหรี่ก็บอกเลยว่าต่อให้ไม่เสริมจมูกจริงมันก็ไม่ไม่ควรทานไม่ควรสูบบุหรี่อยู่แล้วนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้แผลหายช้าโดยเฉพาะบุหรี่เนี่ยบอกเลยว่าอันตรายมากผมเจอมาหลายเคสมากสำหรับเคสที่เสริมบุหรี่หรือว่าคนใกล้ตัวเสริมบุหรี่เนี่ยนะแล้วปรากฏเกิดการแผลไม่ติดหรือแผลหายช้าเนี่ยพบบ่อยนะบ่อยกว่าที่แบบคิดอีกนะบ่อยบ่อยจนแบบเออมันมีปัจจัยจริงๆนะตอนแรกก็ไม่เชื่อแต่พอเจอมาเยอะๆหลังจากเสริมไปแบบ แปดเก้าพันเคสก็รู้แล้วว่าเฮ้ยบุหรี่เนี่ยตรองมากมีนัยยะกับการแผลดีไม่ดีมากเหล้าเบียร์นะพวกของดื่มแอลกอฮอล์เหล้าเบียร์บุหรี่นะครับไม่แน่ไม่สูบต้องงดเลยนะเลิกได้เลิกเลยหรือว่าถ้ามันติดจริงๆก็ให้น้อยที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับเหล้าเบียร์บุหรี่ของหมักดองของหมักดองเนี่ยบางอย่างมันแสลงมันเพิ่มโอกาสการติดเชื้อได้บ้างนี่คือเรื่องจริงต้องระวังอยู่เหล้าเบียร์บุหรี่ของหมักดองแล้วก็ของเผ็ดร้อนของเผ็ดร้อนทำไมต้องหยุดนะบางคนชอบกินส้มตำชอบกินแซ่บๆชอบกินยำอะไรเงี้ยนะเป็นกระแสมากนะตรงเนี้ยทำไมผมบอกว่าควรจะหยุดไปก่อนเพราะเหตุผลคือเวลาเรากินของเผ็ดร้อนเนี่ยมันจะซีซาร์มันจะเริ่มมีแบบน้ำมูกไหลอ่ะซึ่งน้ำมูกพวกนี้บางครั้งมันทำให้แผลหรือหลังเสริมจมูกไปมันมันชุ่มมันแฉะมันทำให้แผลมันติดช้านะครับแล้วมันก็ทำให้แผลมีโอกาสที่จะติดเชื้อได้ในที่สุดวันนี้ผมก็มาไขข้อข้องใจเรื่องไข่นะสรุปกินได้นะแต่สิ่งที่ไม่ควรกินในช่วงแบบเฟสแบบเดือนสามเดือนแรกเนี่ยคือเหล้าเบียร์บุหรี่ของหมักดองแล้วก็ของเผ็ดร้อนวันนี้ผมหมอเอสจาก อี เอส เอส Clinic ลากันไปก่อนสวัสดีครับ